สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ งานโลกกับงานโปรนะครับ น่าจะหมดเป็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายเพราะว่าสินค้าเหลือไม่เยอะนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้นะฮะ ผมถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า มีตัวไหนโดดเด่นบ้างนะครับ แล้วก็เนี่ยตัวนี้ตัวนี้น่าเล่นครับคุณพี่ ตัวนี้เป็นตัวมินิตัวใหม่ตัวง่ามเป็นตัวเล็กนะครับทำ safe กันลั่น แล้วเวลาใส่ยางต่างๆ ใส่ง่าย ติดเลเซอร์ ลูกค้าตอบรับได้ดีมาก ความแรงนะครับ เนี่ยฮะไม่ผิดหวังแน่ๆนะฮะ เวลารูดมาแบบนี้นะมันจะรู้ไปถึงด้านในได้แบบนี้ฮะเก็บมันมีตัวเก็บไอ้ตัวสลักปุ๊บใส่ยางก็ใส่ง่าย เวลาจับนะครับ มันก็จะไม่อันตรายด้วยเดี๋ยวผมลองลองลองสไลด์ออกไปก่อนนะให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวง่ามตัวใหญ่ที่ผมโม้ว่าเป็นไงบ้างนะครับปึ๊บ เนี่ยอันนี้อันนี้พูดถึงตัวมินิก่อน เวลาจับมันก็จะไม่อันตรายมือนะติดเลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้อย่างนี้ก็ก็ถือว่าโดดเด่นดี อันนี้ตัวมินิผมโปรเหลือพันสามแล้วก็ชุดที่ผมถ่ายเนี่ยผมก็กำลังจะแพ็คของผมถ่ายทำวันนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงสักสิบโมงเดี๋ยวจะไล่แพ็คไปเรื่อยๆ แล้วก็มีตัวปืนยิงปลาด้วยนะครับ เป็นตัวท็อปสองพันสอง ส่วนตัว ด้านนี้นะครับ ผมโปรอยู่ที่พันสาม มีเป็นไม้ประดู่จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ตัวไม้ประดู่จะมีตัวเป็นตัวกำคอเรียบๆไกปืนสแตนเลสเกรดดีสุด ขากล้อง ยี่สิบสอง มิลตัดเหล็กโค้งมนนะพี่ลงตัวดีน้ำหนักก็ประมาณ สองกิโลกรัมยึดน็อตสามตัว ตัวทำเสร็จถ้าเกิดคุณพี่จะทำเองมันจะติดปัญหาเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องง่ามเนี่ยที่ผม ผมเน้นมากๆ เราซื้อปืนเราก็อยากจะได้ไอไอเรื่องความแม่นใช่ไหมครับ เนี่ยมันมันจะไม่จบมันทำกันไม่ออกทำกันไม่ได้นะครับ ทั่วโลกก็มีปัญหาเรื่องเรื่องตัวง่าม ถ้ามันคลอนมากมันก็จะไม่แม่นครับนะครับ ถ้าเกิดเราทำให้มันนิ่งได้มากสักเท่าไหร่มันก็จะแม่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอปืนดีนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปพัฒนาเรื่องฝีมือเรานะครับ ตัวนี้ผมโมนะครับเนี่ยครับไม่ไม่คลอนเลยพี่นิ่งปึ๊กนะครับเห็นไหมนิ่งเลยล่ะ เออแล้วเวลารูดมันก็จะเงียบไปด้วย พูดถึงก็คือคุณพี่สั่งปืนกับผมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโมตัวง่ามตัวนี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันไม่ให้มันแกว่งแล้วก็ทำ safe กดไม่ลงนะครับ จะต้องแกะชุดนี้ออกมาทำ safe กันลั่นทั้งหมด ตัวยางดีที่สุดจะยางสีส้ม เชื่อผมนะครับ ผมทำเป็นเจ้าแรกทำเป็นได้หกปีแล้วนะฮะ เอ่อตัวยางถ้าเกิดมันแรงเกินให้เราตัดเส้นกลางออกก่อนนะครับ เนี่ยตัวผ้ารองมันก็จะไม่ใหญ่มาก ผมมีแถมให้ก็คือมียางแล้วก็มียางเพิ่มเติมให้เป็นยางอะไรหมดก็สั่งซื้อที่ผมนะครับ ตัวยางชุดอะไร ส่วนลูกกระสุนนะฮะมันจะมีตั้งมันใช้ได้ตั้งแต่แปดมิลจนไปถึงสิบหกมิล แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คือเก้ามิลถึงสิบสองมิลเนี่ยมันจะใส่แล้วยิงดีนะครับเก้ามิลก็จะใหญ่กว่าแปดมิลแปดมิลมันคมคมนี่มันหมายถึงว่าถ้าเกิดเรายิงนกเนี่ยมันจะทะลุพี่มันเอาไปอยู่มันจะ คือมันมันไปตายดาบหน้าแล้วกัน เพราะฉะนั้นก็ใช้ลูกใหญ่ๆอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ เป็นลูกเก้ามิล เอ่อผมแถมให้ ตัวนี้แถมให้นะฮะเนี่ยลูกใหญ่เหมือนกัน ก็ประมาณสักปลายนิ้วก้อยได้มั้งแถมให้ร้อยนัดนะครับ เป็นลูกเก้ามิล โอเคโดยรวมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านนอกนะครับเดี๋ยวผมขอ เอ่อเดี๋ยวแพ็คตัวนี้แป๊บนึงแล้วก็จะไปไล่ด้านนอกให้ดูนะครับส่วนเรื่องจะติดด้วยเลเซอร์หรือว่าเราจะติดด้วยกล้อง red dot อย่างนี้นะครับติดเพิ่มเติมนี่อุปกรณ์ตัวกล่องนะเห็นไหม นี่ครับประมาณนี้ ส่งทุกวันนะครับส่งทุกวันเพราะสินค้ามีเลยแต่ว่าด้านนอกเหลือไม่เยอะผมเลยอยากเอ่อเลยแจ้งหน่อยว่าโปรนี้นะครับพี่ด่วนได้นะครับถ้าเกิดลูกค้าที่ดูอยู่นะฮะเดี๋ยวพอพาไปดูด้านนอกนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เดินไปเดินมาไม่รู้จะเอาเป้าตัวไหนนะมองเห็นเทียนอยู่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเก็บพวกตัวนี้ผมติดติดด้วยกล้อง red dot เปิดไฟแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมยิงเทียนมาเลยพี่ เรียบร้อยหนึ่งนะครับ <laughs> เสร็จแล้วเป้าเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราติดอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับอุปกรณ์ช่วยเล็งเนี่ยมันจะช่วยมันจะช่วยให้เราเล็งได้ง่ายขึ้นนะฮะบางทีเป็นเป้าแบบว่าจุดเล็กๆเลยที่เราต้องการยิงอะไรประมาณนี้มันจะง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมใช้กล้อง red dot เดี๋ยวใส่ลูกแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใช้เท้าเหยียบ โอ้มันเล็กมากนะครับเอาด้านขวาก่อน โอ้ เล็กก็อาจจะ เล็กถึงว่าเล็กมากเล็กกับไฟแช็กด้วยนะครับแล้วมันก็เริ่มละลายลงไปเรื่อยๆนะครับโอเค ใส่ ลูกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเล็งขอข้ามโทรศัพท์นิดนึงมันติดโทรศัพท์ผมเลยนะ อืม <laughs> โอเคนะครับ เหลืออีกนัดหนึ่งเทียนมันมันลงไปหมดแล้วแล้วผมเล็งข้ามโทรศัพท์ด้วยนะครับมันก็จะอันตรายนิดๆ แบบหนึ่งนะฮะ ใส่ลูกมันดู ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวเทียนหมดละเดี๋ยวผมเอาเป้าตัวเป้าใหม่แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตั้งเป้าใหม่แป๊บนึง โอเคติด ติดตั้งใหม่เรียบร้อยนะครับผมเดินไปเดินมาไปเจอมะเขืออีกเอาเพิ่มเติมสักหน่อย <laughs> เมื่อกี้ยิงสามนัดนะครับ เปิดกล้องไว้แล้วเอาผมเอาด้านขวาก่อนนะก็ยิงมะเขือแล้วกัน โอ้โห แตกนะครับพี่นะครับ ความแรงน่าจะแรงสูงสุดของปืนหนังสติ๊กทั้งหมดเพราะว่ารุ่นนี้ใช้เท้าเหยียบขึ้นด้วยมือไม่ไหวนะครับผมเคยดึงดึงอยู่ได้ประมาณสักคืบหนึ่งนี่ต้องใช้เท้าเหยียบแล้วก็ไล่เหยียบลงไปแบบนี้ก็จะดังแกลกนะฮะ เดี๋ยวผมหลบโทรศัพท์แป๊บนึงอ้อมมาหน่อย มะเขือนะฮะซ้ายมือ โอ้โห ไปเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าเป็นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมกลับเข้าแป๊บนึงครับ ขอดึงกล้องออกแป๊บนึงนะครับโอเคนะต่อเนื่องเลย ก็มียิงเทียนนะไม่รู้จะยิงอะไรพี่เดินไปเดินมานะแล้วก็มีมะเขือนะครับประมาณนี้ก็ยิงเมื่อกี้นี้ ถือว่าแม่นนะพี่เข้าตรงกลางเลยนะครับเข้าจุดนี้แล้วก็มีเป้าตรงนี้นะครับก็มันก็เหมือนกับตรงกลางแหละนะครับ เสร็จแล้วผมก็ตั้งก่อนหน้านี้ผมก็ตั้งกล้องตรงนี้นะครับลุกขึ้นบนนะครับวิ่งไล่ลงมาล่างแล้วก็ออกด้านขวาแล้วก็ยิงเข้าตรงนี้ก็โอเคได้แล้วก็เลย รีวิวเลยแล้วกัน ก็คงจะประมาณนี้ส่วนเรื่องความแม่นแรงต่างก็คงจะอยู่ที่ลูกค้าด้วยเดี๋ยวไปดูตัวปืนว่าผมโปรตัวไหนบ้างนะครับ โปรนี้วันนี้เป็นวันที่สิบเก้า ตัวปืนผมโปรอยู่ที่ ผมโปรอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเนี่ยตัวปืนมัน ก็จะเป็นชุดนี้ ถ้าเราไปติดด้วยกล้อง red dot นะครับ เดี๋ยวผมผมเออนี่ยังยังเปิดไฟไว้อยู่นะครับเนี่ยนะฮะ มันจะมีมันจะมีศูนย์เล็งอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเราว่าถ้าเกิดผมเล็งเมื่อกี้นี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมันก็จะมีจุดเล็งเป็นเล็กๆนะครับ เราพยายามให้ให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับสายตาเราอยู่ตรงกลางปุ๊บแล้วก็เอาตัวนี้เล็งไปที่เป้า ตัวปืนมันแม่นแล้วล่ะนะครับถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์ช่วยเล็งเนี่ยแบบนี้มันก็จะง่ายขึ้น วิธีใช้กล้อง red dot ตัวปุ่มด้านบนนะครับตัวนี้นะครับเอาไว้เปิดปิด ถ้าเราหมุนไปเรื่อยๆจับจับเหมือนเราเปิดขวดอันนี้ปิด เปิดไปเรื่อยๆอันนี้น่าจะเป็นแสงเขียวนะนะครับ เนี่ยฮะมันจะติดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะสว่างไปเรื่อยๆแบบนี้สว่างสุดแล้วก็เอาไว้ยิงตอนกลางวันกลางคืนก็จะเปิดต้องแสงไม่ต้องมากนักเนี่ยเสียแสงแดงเห็นไหมฮะ แต่ความจริงแล้วจุดมันจะเล็กนิดเดียวนะครับตัวตัวด้านบนก็ปรับขึ้นลงไฟมันก็จะวิ่งขึ้นลงอยู่ในเลนส์นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นซ้ายขวาเอาเอาไว้ปรับให้มันตรงกับตัวลูกปืนนะครับตัวชุดนี้ ส่วนเรื่องตัวตัวง่ามนะครับผมโมให้จบหมดเลยนะครับไม่คลอนนะครับก็คือเป็นปืนที่แม่นที่สุดของปืนหนังสติ๊กอย่าให้มันคลอนกันก็คือผมโมให้จบมียางแบบนี้ให้สองนะครับทำ safe กันลั่น โปรวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับเพราะว่าสินค้าจะหมดลงผมโปรลงไปน่าจะสามร้อยเหลือไม่เยอะนะน่าจะสามสิบท้าได้มั้ง อันนี้เป็นงานไม้ประดู่กำคอเรียบๆโปรพันสามไกปืนสแตนเลสนะครับตัวกล้อง red dot อยู่ที่ห้าร้อยติดตั้งเพิ่มเติมเอาถ้าไม่เอาตัวกล้อง red dot เราก็ใช้สายตาเปล่าไปก่อนอันนี้เป็นตัวกล้องนะครับชุดนี้เหลือเท่านี้แหละนะครับ อันนี้เป็นตัวเลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้ก็จะเป็นชุดนี้ ติดเลเซอร์ก็เหมาะกลางคืนกลางวันใช้กล้องนะครับให้เลือกอันนี้เป็นตัวยางนะมียางมีลูกก็พอจำนวนกับตัวปืนพอดีนะครับอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตัวมินิแล้วก็ติดเลเซอร์เป็นแบบนี้ออกแสงเขียวนะฮะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเราก็ใช้ตัวนี้เนี่ยเปิด แสงเขียวชาร์จได้นะครับเนี่ยมองเห็นตอนกลางวันต่างๆก็จะจะได้ดีกว่าแสงแดงแสงแดงนี่มองไม่เห็นนะครับจะต้องเป็นแสงแบบนี้ อันนี้แดดแรงมากกันพี่นะครับก็ประมาณนี้เห็นอยู่ ตัวเลเซอร์อยู่ที่ห้าร้อยนะครับตัวกล้อง red dot ก็อยู่ที่ห้าร้อยตัวปืนผมโปรเหลืออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย สนใจตัวมินิ มีตัวกระโจมมือไม่อันตรายมือแล้วก็ขึ้นยางได้ง่ายขึ้นเพียงแค่เราลูดตัวนี้นะครับลูดตัวนี้เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะไปสุดด้านในแบบนี้ ขึ้นยางได้ง่าย บางทีคนแก่นะครับอายุเยอะแปดสิบกว่านะก็ก็มีนะทักมาเยอะนะครับเจ็ดสิบแปดสิบอยากจะอยากจะได้ละชีวิตนี้ฮะบั้นปลายชีวิตหน่อยอยากจะซื้อแล้วมีเงินอยู่นะครับก็เอาตัวนี้ใส่ลูกง่ายมากเอาลูกเหน็บเลยปุ๊บ แล้วก็ใช้เท้าเหยียบง่ายเป็นงานสไลด์เสร็จแล้วมันก็จะไม่อันตรายด้วยเพราะว่ามันมีตัวกระโจมมือตัวนี้นะฮะ ถ้าเราลูดออกไปมือเราก็จับตรงนี้นะครับป้องกันเผื่อมันลูดมันลั่นมันต่างๆมันมันแรงนะพี่แรงมันก็แรงเหมือนที่เราใช้เท้าเหยียบนั่นแหละโปรพันสามเดี๋ยวผมขอเก็บตัวนี้ก่อน นะครับ เก็บตัวนี้โอเคลูดออกไปก่อนมันจะมีเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วก็มีไม้เนื้อแข็งให้เลือกผมมีเป็นไม้สักเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวยาวด้วย เป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นไม้ เอ่อเป็นไม้เขาเรียกไม้อะไรเป็น ไม้ลกฟ้าไม้ลกฟ้าเป็นตัวเป็นไม้เนื้อแข็ง ราคาเดียวกัน ช่วงชักมีให้เลือกนะผมก็ทำเป็นตัวยาวๆเหมือนกันนะครับเป็นพันธะแบบนั้นก็ได้นะฮะหรือว่าจะเอาช่วงชักสักเจ็ดสิบห้าเซนอย่างนี้ อันนี้ลงเป็นตัวสีไม้โอ๊กสีไม้โอ๊กไปดูกัน นี่ครับเพิ่งทำเสร็จเลยไม่ได้อวดโฉม สีลงสีโอ๊กเป็นสีเม็ดมะขามสวยไปอีกแบบนึง พันกว่าบาทเดี๋ยวติดขากล้องให้แล้วก็ใส่ตัวง่ามอุปกรณ์ครบหมดนะครับโปรพันสามจะเอาสีแบบนี้ก็ได้นะฮะเอาไว้พกพาเอาไว้ไล่สัตว์อะไรต่างๆแล้วก็เอาไว้ไล่กลางคืนนะพี่ดีมาก ตัวเล็กกลางคืนนี่เหมาะเลยพี่แล้วมันเบาด้วยแล้วมันเท่พี่นะครับมันไม่ต้องยงยาวอะไรต่างๆ ใส่ในย่ามอะไรต่างๆเราสะพายไปได้เลยสบายมากหรือว่าจะดูตัวยาวนะครับผมมีเป็นสีไม้โอ๊กก็มีเหลืออยู่สองตัว ตัวนี้โปรพันสามราคาเดียวกันหมดแล้วแต่คุณพี่สะดวกต้นทุนผมเหมือนกันครับแค่แค่แตกต่างก็แค่เรื่องพันท้ายอย่างเดียวนอกนั้นก็เหมือนกันหมดเลยนะครับตัวง่าม เนี่ยง่ามเดิมๆพี่ไม่จบนะครับเป็นอย่างนี้ไหมฮะ นะครับตัวนี้แต่ถ้าเกิดเราโมไปปุ๊บนะครับ เนี่ยมันจะไม่มีเสียงไหมฮะเพราะว่าผมโมไปตัวง่ามให้จบหมดเลย ลู่เลยต่างๆก็จะเงียบมันจะฝืดๆหน่อยนะครับกดลงหนึบๆไม่คลอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอ่อผมโมให้จบหมดเลยที่นี่นะครับ เดี๋ยวเอาดึงขึ้นมาก่อนมันบ่ขึ้นมาครับพี่น้อง <laughs> มันหนึบนะครับลูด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 มือเดียวไม่ถนัดนะครับเพราะว่ามันหนึบ โอเคแล้วก็มีตัวไม้สักเหลืออยู่หกตัวสุดท้ายพันสาม หมดโปรหมดชุดนี้นะครับมันจะมีชุดใหม่มาเดี๋ยวผมก็จะโปรเป็นราคาโดยปกติก็คือลดอยู่ที่พันเจ็ดตอนนี้พันสามก่อนถ้าเกิดจะเอานะครับวันนี้วันที่สิบเก้าก็มีประมาณนี้ประมาณนี้มีเท่านี้ แล้วก็มีตัวสีขาวแล้วก็มีเอ่อด้านนี้ก็จะเป็นตัวไม้ประดู่นะครับ เนี่ยด้านนี้ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่กำคอเรียบๆกำคอเรียบๆสวยดี ประดู่ขายดีนะครับหนึ่งเป็นไม้ที่แข็งแรงและมีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวมันจะไม่เปราะมันจะไม่เหมือนกับไม้มะค่าแล้วก็เป็นไม้ชนิดอื่นมันก็ดีไปคนละแบบแต่ว่าไม้ประดู่เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงเหมือนกันแต่มันจะยืดหยุ่นได้ เอ่อคดงอได้บ้างอย่างเงี้ยมันจะไม่แตกทันทีอะไรประมาณนี้นะฮะเขาก็เลยนิยมเอาไปทำบ้านไม้ประดู่ส่วนไม้สักปลวกมอดไม่กินอยู่ได้นานแต่มันจะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะฮะดีไปคนละอย่างน้ำหนักสองกิโลกรัมมียางให้สองชุดนะครับ อันนี้ก็โอเคเป็นอันนี้เป็นตัวไม้ประดู่ โอ้ คุณยายนะคุณแม่ โอเคเดี๋ยวเรื่องเบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านบนให้หมดแล้วนะครับตั้งแต่คลิปที่แรกนะครับถ่ายทำวันนี้นะครับเป็นวันเดียวกันนะครับเพราะผมต้อง เอ่อแพ็คของส่งของแล้วก็จบวันนี้ก็ตอนเย็นก็เลยอ่ะมารีวิวให้ดูหน่อยเหลือเท่านี้นะครับผมนั่งนับอยู่ประมาณสักสี่สิบได้ทั้งหมดหมดนี่ก็เป็นตัวชุดใหม่ชุดใหม่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว ตัวท้ายสั้นแต่ว่าจะเป็นช่วงชักยาวนะครับเหมือนกันนั่นแหละนะฮะแล้วแต่คุณพี่ชอบโปรตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย นี่กำลังไล่ประกอบอยู่มีอยู่เท่านี้หมดเกลี้ยงนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอุปกรณ์ที่เรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่นะฝาก เอฟ ซี ด้วยฝากกดติดตามหน่อยที่ที่ดูอยู่นะครับแล้วก็ถ้าให้ดีก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ทำกันไม่กี่คน พอได้ทำพอได้มีงานนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีอันนี้ก็เรื่องยางเรื่องอุปกรณ์ตัวง่ามต่างๆเห็นไหมฮะ ง่ามใหญ่กับง่ามเล็กไม่เหมือนกันนะครับรายละเอียดมันต่างกันตัวมินิจะต้องใช้ง่ามเล็กนะครับถ้าคุณพี่ไปเอาง่ามใหญ่มาใช้มินิมันก็จะใส่ยางยากมันไม่ลงตัวนะฮะมันจะต้องเป็นตัวนี้คำว่ามินิก็คือตัวสั้นๆเล็กๆนะครับแล้วก็ต้องถอดทำ safe ด้านในขัดเจียด้านในทั้งหมดเลยก็คนละตัวคนละอย่างไกสแตนเลสทั้งหมดโอเคขอบพระคุณครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับด่วนเด้อพี่วันนี้วันที่สิบเก้านะครับ โปรวันนี้นะครับ หมดนี่ก็คือไม่มีนะครับพี่ เหลือตอนนี้ก็เหลือเหลือเท่านี้ไม้สักตัวเรียบๆแล้วก็มีตัว ลงสีไม้โอ๊กหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้อย่างเงี้ยกำคอเรียบๆเบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างต้นให้แล้วนะครับลองดูนะครับขอบพระคุณครับ